ดีค่ะสวนคุณดาบสนะคะ มาพบกับทุกๆคนอีกแล้ว วันนี้เราพามาดูแปลงมะพร้าวที่เพิ่งถอนไปเมื่อสองวันที่แล้วนะคะ หน่อสวยมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นเจ้าใหญ่สั่งนะคะ วันนี้ถอนไป สามพัน ต้นด้วยกัน เห็นไหมคะ ยอดสมบูรณ์แล้วก็เขียวมากๆเลย จะบอกให้ว่าตอนนี้ฝนลงแล้วนะคะ ถ้าเกษตรกรหรือท่านใดสนใจ รีบโทรมาสั่งจองไว้ก่อนนะคะ เพราะไม่สามารถได้ของได้ทันที ต้องรอเป็นระยะเวลา สิบห้าถึงยี่สิบ วันค่ะ เห็นไหมคะ ยอดยาวแล้วก็สวยมากๆเลย ไซส์นี้เป็นไซส์ สามสิบถึงสามสิบห้า เซนนะคะ ลูกก็เป็นก้นจีบ ลูกกลมๆแบบนี้ สวยแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สมบูรณ์แข็งแรงทุกต้นเลย เรามีการคัดพันธุ์ให้นะคะ สายพันธุ์ที่เป็นกลายหรือไม่ใช่น้ำหอมแท้เราก็จะคัดออกให้กับคุณลูกค้านะคะ หนึ่งร้อย ต้นแถมให้สองต้นค่ะ ตอนนี้ อยากให้คุณลูกค้ามารับที่หน้าสวนเองนะคะ เราอาจจะไม่ได้ส่งทางไปรษณีย์เหมือนเมื่อก่อน แต่ก็ถ้าเป็นล็อตใหญ่จริงๆก็จะส่งให้ได้นะคะ แต่ตอนนี้คิวจองแน่นมากๆเลย สนใจก็ติดต่อมาตามเบอร์โทรนี้ได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์มาก็ได้ค่ะ สวนอยู่ที่อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครนะคะ ไม่ใกล้ไม่ไกลอยู่ภาคกลางนี้เองนะคะ ฝนตกแล้วก็ เปอร์เซ็นต์การงอกก็จะดีขึ้น อันนี้ก็คือมะพร้าวน้ำหอมพันธุ์ต้นเตี้ย เราถ่ายจากสวนเราให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ ต้นเตี้ยแค่นี้ออกลูกเต็มต้นเลย นี่ต้นนี้ไม่ได้ดกมากนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ลูกค้ามารับที่หน้าสวนเลยค่ะ เรามีคนงานเลี้ยงให้นะคะ ไปทั่วไทยไม่ว่าจะเป็นเหนืออีสานหรือว่าทางใต้ นี่ค่ะ ทุกกันจุๆไปเลยนะคะ นี่คือแปลงเพาะของเราอีกสองเดือนถึงจะงอกนะคะ อากาศร้อนมาก ทำให้ยอดมะพร้าวมีอาการไหม้นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ฝนเริ่มลงแล้ว อาการเหล่านี้ก็จะเริ่มหายไป แล้วเราจะฉีดยากันลาให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ มะพร้าวก็จะแข็งแรงแล้วก็สมบูรณ์แบบนี้เลยค่ะ นี่คือแปลงเพาะของเรานะคะ มีหลายแปลงมากๆเลย เห็นไหมคะ เห็นมะพร้าวน้ำหอมแบบนี้แล้ว เชื่อถือได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าเราทำมาเป็นระยะเวลานานตั้งแต่รุ่นคุณพ่อนะคะ สี่สิบห้าสิบ ปี บางลูกเนี่ยอาจจะเป็นลูกที่เล็กไปสักหน่อย แต่ว่า เป็นเพราะว่าต้นพันธุ์ของเราอายุ สูงมากๆค่ะ มีตั้งแต่ สามสิบสี่สิบ ปีเลยทีเดียวนะคะ เห็นไหมคะ แปลงของเราเยอะจริงๆ ที่เห็นกองกองนี้กองละหนึ่งร้อยนะคะ ซื้อหนึ่งร้อยต้นเราแถมให้สองต้นค่ะ อันนี้ก็มาทุกวันนี้นะคะ คันนี้ทุกไป สองพัน ลูกค่ะ ถ้ายังไงสนใจก็ติดต่อมาได้ตามเบอร์โทรนะคะ ขอบคุณและสวัสดีคุณลูกค้าทุกๆคน หวังว่า ฝนตกแล้วเราจะได้ปลูกมะพร้าวน้ำหอมกันนะคะ แล้วอย่าลืมนะ ถ้ามีข้อสงสัยยังไงสามารถโทรมาสอบถามได้ค่ะ สวัสดีค่ะ